วันนี้สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับช่อง Army จังเลนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรหัสหลักผมนะเนี่ย รหัสหลักผมเลย เนี่ยผมก็เป็นใช้เผ่า อย่างแรกคือผมใช้เผ่า นี่ผมใช้เผ่า เงือก V3 แล้วก็หมัด มังกร V2 ผลพระตื่น แล้วก็ ดาบยามะ อันนี้ผมกำลังทำดาบคู่นะ แต่ว่าแบบ มันเหลือแบบภารกิจสุดท้ายอะ่ะ ดูดิ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขึ้นวงกลมให้ดู นี่ ตรงวงกลมนี้เลยทุกคน แล้วก็ ตอนนี้รหัสนี้ก็พร้อมทำ V4 นะ รหัสนี้พร้อมทำ V4 แล้ว ผลก็ตามนี้เลย ปืนก็ไม่มีอะไรตึงเท่าไหร่ แต่ PVP ผมว่าเป็นใช้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันแบบดึงได้ แล้วก็มีโยรุด้วย โยริแบบโยรุแดงนะ กรอบสีแดงเลย ค่าพลังก็ตามนี้นะทุกคน ค่าพลังคือผมอัพมั่วๆเลย เงินก็ตามนี้เลย แฟกเมนต์ก็ นิดเดียว อันนี้ก็จะเป็นรหัส นี้ก็เป็นรหัสที่ 2.4 M เวลก็ยังไม่ตันนะทุกคนรหัสอะไร รหัสหลักอะไรเนี่ย โอ้โห รหัสหลักแทนที่จะแบบ รหัสหลักแทนที่จะเวลตันแบบรหัสหลักควรที่จะตึง แต่ไม่ตึงซะงั้น ฮาคิก็ V2 นะทุกคน ฮาคิสังเกต V2 ตอนนี้ผมก็กำลัง ว่ายไปเกาะ กำลังไปเกาะเกาะกลางนะทุกคนเกาะกระต่ายโลก3แต่เรายังไม่ได้ฟาร์มมาร์ทอันนี้เลย รหัสกาก รหัสหลักอะไรโคตรกากเลยทุกคนคิดเอาละกัน เป็นเจ้าทะเลว่ะ แล้วก็จะรีเซ็ตตัวเลยนะเพราะว่า มัน ขึ้นอัดแบบนี้แล้ว มันจะทำให้เสียเวลานะทุกคน ไม่มีตัวอยู่เลยอะ เราไปเกาะเต๋าก็ได้ เฮ้ย โอ้โหมีคนเยอะเลย ท้า PVP ผลเสือเนี่ยทุกคนผลเสือท้า PVP เลย ไม่กลัวหรอกผลเสือ จะสู้ไหวไหมทุกคนมาดูกันเถอะ โอ้ยตีโคตรแรง ผมว่าผมตายแน่เลยอะ โอ้ย เฮ้ยใครมาโอ้ตาย อะไรอ่ะ มีคนเสือกแล้วหนึ่ง มีคนยุ่งแล้ว ดู มีคนยุ่งเรา ดูผลขายกันดีกว่านะทุกคน ผลอะไรขายเนี่ย โอ้ ไม่มีผลอะไรตึงขายเลยโอ้อย่างกาก รหัสนี้ผมเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าหมัดก๊อตไม่มี หมัดก๊อตไม่มี แล้วก็อันนี้ก็ไม่ตัน ผลผมแล้วรหัสนี้ก็ใช้ผลพระด้วย รหัสนั้นโมจิ อ้อลืมเปิด PVP นะ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว รีบไปเลย รีบไปเลย ทุกคนเราอันนี้ทำภารกิจอยู่ ก็คือ มันต้องทำ แบบมันต้องให้บอสฆ่า มันต้องให้บอสฆ่าทุกคนมันจะได้ปะเนี่ย จะได้ปะเนี่ย เฮ้ยโปอะ ไม่ทันแน่เลยอะ โอ้ ไม่ ฆ่า ลืมปิดฮาคิ ฆ่าเร็วๆอย่าเพิ่งตาย โอ้ย โอ้ยไม่ได้อ่ะ โอ้ อะไรวะ ทุกคนมันมีโปรอ่ะมันก็เลยไม่ได้อ่ะ โอ้เสียดาย รอตั้งนานกว่าจะได้ รอแบบ อันนี้ภารกิจแบบ ผมทำตั้งแต่หลายวันแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้สักทีอ่ะทุกคนแบบ โคตรแย่ แบบ เสียดายว่ะทุกคน โปรมันมาฆ่าอย่างเดียวอ่ะใครจะไปทำทัน ทุกคนเดี๋ยวก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้า มีอะไรอยากให้ทำก็เม้นไว้ใต้ ด้านล่างได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย